ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสัจคือทุกขนิโรธ ธรรมเป็นที่ดับทุกข์ เป็นอย่างไร คือความสำรอกและความดับโดยไม่มีเหลือ ความสละ ความส่งคืน ความปล่อยวาง ความไม่อาลัยในตัณหานั้นนั่นแล อันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ตัณหานั้นนั่นแล เมื่อบุคคลจะละเสีย ย่อมละเสียได้ในที่ไหน เมื่อจะดับ ย่อมดับในที่ไหน ที่ใดเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ในที่นั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับได้ในที่นั้น ก็อะไรเล่าเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตาเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ที่ตานั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ตานั้น หูเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ที่หูนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่หูนั้น จมูกเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ที่จมูกนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่จมูกนั้น ลิ้นเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ที่ลิ้นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ลิ้นนั้น กายเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ที่กายนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่กายนั้น ใจเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ที่ใจนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ใจนั้น รูปเป็นที่รักใคร่ เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสีย ก็ย่อมละเสียได้ที่รูปนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่รูปนั้น เสียงเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่เสียงนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่เสียงนั้น กลิ่นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่กลิ่นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่กลิ่นนั้น รสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่รสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่รสนั้น โผฏฐัพพะเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่โผฏฐัพพะนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่โผฏฐัพพะนั้น ธรรมารมณ์เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ธรรมารมณ์นั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ธรรมารมณ์นั้น ความรู้ทางตาเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความรู้ทางตานั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความรู้ทางตานั้น ความรู้ทางหูเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความรู้ทางหูนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความรู้ทางหูนั้น ความรู้ทางจมูกเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความรู้ทางจมูกนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความรู้ทางจมูกนั้น ความรู้ทางลิ้นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความรู้ทางลิ้นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความรู้ทางลิ้นนั้น ความรู้ทางกายเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความรู้ทางกายนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความรู้ทางกายนั้น ความรู้ทางใจเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความรู้ทางใจนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความรู้ทางใจนั้น ความกระทบทางตาเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความกระทบทางตานั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความกระทบทางตานั้น ความกระทบทางหูเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความกระทบทางหูนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความกระทบทางหูนั้น ความกระทบทางจมูกเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความกระทบทางจมูกนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความกระทบทางจมูกนั้น ความกระทบทางลิ้นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความกระทบทางลิ้นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความกระทบทางลิ้นนั้น ความกระทบทางกายเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความกระทบทางกายนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความกระทบทางกายนั้น ความกระทบทางใจเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความกระทบทางใจนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความกระทบทางใจนั้น เวทนาที่เกิดแต่จักษุสัมผัสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่เวทนาซึ่งเกิดแต่จักษุสัมผัสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่เวทนาซึ่งเกิดแต่จักษุสัมผัสนั้น เวทนาซึ่งเกิดแต่โสตสัมผัส เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่เวทนาซึ่งเกิดแต่โสตสัมผัสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่เวทนาซึ่งเกิดแต่โสตสัมผัสนั้น เวทนาซึ่งเกิดแต่ฆานสัมผัส เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่เวทนาซึ่งเกิดแต่ฆานสัมผัสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่เวทนาซึ่งเกิดแต่ฆานสัมผัสนั้น เวทนาซึ่งเกิดแต่ชิวหาสัมผัสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่เวทนาซึ่งเกิดแต่ชิวหาสัมผัสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่เวทนาซึ่งเกิดแต่ชิวหาสัมผัสนั้น เวทนาซึ่งเกิดแต่กายสัมผัส เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่เวทนาซึ่งเกิดแต่กายสัมผัสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่เวทนาซึ่งเกิดแต่กายสัมผัสนั้น เวทนาซึ่งเกิดแต่มโนสัมผัสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่เวทนาซึ่งเกิดแต่มโนสัมผัสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่เวทนาซึ่งเกิดแต่มโนสัมผัสนั้น ความจำรูปเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความจำรูปนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความจำรูปนั้น ความจำเสียงเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความจำเสียงนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความจำเสียงนั้น ความจำกลิ่นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความจำกลิ่นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความจำกลิ่นนั้น ความจำรสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความจำรสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความจำรสนั้น ความจำโผฏฐัพพะเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความจำโผฏฐัพพะนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความจำโผฏฐัพพะนั้น ความจำธรรมารมณ์เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความจำธรรมารมณ์นั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความจำธรรมารมณ์นั้น ความคิดถึงรูปเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความคิดถึงรูปนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความคิดถึงรูปนั้น ความคิดถึงเสียงเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความคิดถึงเสียงนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความคิดถึงเสียงนั้น ความคิดถึงกลิ่นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความคิดถึงกลิ่นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความคิดถึงกลิ่นนั้น ความคิดถึงรสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความคิดถึงรสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความคิดถึงรสนั้น ความคิดถึงโผฏฐัพพะเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความคิดถึงโผฏฐัพพะนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความคิดถึงโผฏฐัพพะนั้น ความคิดถึงธรรมารมณ์เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความคิดถึงธรรมารมณ์นั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความคิดถึงธรรมารมณ์นั้น ความอยากในรูปเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความอยากในรูปนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความอยากในรูปนั้น ความอยากในเสียงเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความอยากในเสียงนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความอยากในเสียงนั้น ความอยากในกลิ่นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความอยากในกลิ่นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความอยากในกลิ่นนั้น ความอยากในรสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความอยากในรสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความอยากในรสนั้น ความอยากในโผฏฐัพพะเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความอยากในโผฏฐัพพะนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความอยากในโผฏฐัพพะนั้น ความอยากในธรรมารมณ์เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความอยากในธรรมารมณ์นั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความอยากในธรรมารมณ์นั้น ความตรึกถึงรูปเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรึกถึงรูปนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรึกถึงรูปนั้น ความตรึกถึงเสียงเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรึกถึงเสียงนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรึกถึงเสียงนั้น ความตรึกถึงกลิ่นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรึกถึงกลิ่นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรึกถึงกลิ่นนั้น ความตรึกถึงรสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรึกถึงรสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรึกถึงรสนั้น ความตรึกถึงโผฏฐัพพะเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรึกถึงโผฏฐัพพะนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรึกถึงโผฏฐัพพะนั้น ความตรึกถึงธรรมารมณ์เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรึกถึงธรรมารมณ์นั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรึกถึงธรรมารมณ์นั้น ความตรองถึงรูปเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรองถึงรูปนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรองถึงรูปนั้น ความตรองถึงเสียงเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรองถึงเสียงนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรองถึงเสียงนั้น ความตรองถึงกลิ่นเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรองถึงกลิ่นนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรองถึงกลิ่นนั้น ความตรองถึงรสเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรองถึงรสนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรองถึงรสนั้น ความตรองถึงโผฏฐัพพะเป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรองถึงโผฏฐัพพะนั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรองถึงโผฏฐัพพะนั้น ความตรองถึงธรรมารมณ์เป็นที่รักใคร่เป็นที่พอใจในโลก ตัณหานั้นเมื่อบุคคลจะละเสียก็ย่อมละเสียได้ที่ความตรองถึงธรรมารมณ์นั้น เมื่อจะดับก็ย่อมดับที่ความตรองถึงธรรมารมณ์นั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้ที่กล่าวว่า อริยสัจคือทุกขนิโรธ ธรรมเป็นที่ดับทุกข์